ปิดท้ายคืนนี้มาฟังเรื่องหลอนๆก่อนนอนกับมหาชนทอล์กรายการเสียงจากหลุม เปิดประสบการณ์ชวนขนหัวลุกของคุณออมสิน เรื่องสายตาจากข้างบ้าน เหตุการณ์ที่ต้องเจอคุณป้าข้างบ้านที่เชื่อว่าเล่นคุณไสยมนต์ดำจนเกิดเป็นเหตุการณ์สุดช็อก มีแต่เรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งฟังก็ยิ่งพีคทำเอาสองพิธีกรชอนชวิตการและเจด้าสรัญญาอินหนัก ถึงขนาดยกให้ EP นี้เป็นเรื่องที่พีคที่สุดของรายการเสียงจากหลุมเลยค่ะ
ขนลุกจริงไม่ต้องอิงเจด้าเพราะว่าเป็นเรื่องประหลาดที่สุดเท่าที่ผมถ่ายทำมาทุก EP ของเรา
ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่เจรู้สึกว่าน่ากลัวที่สุดด้วย ไม่มีคำตอบให้สำหรับเรื่องนี้เลยอะแล้วก็เจด้ามั่นใจว่าพอทุกคนฟังเสร็จอะทุกคนจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า
ทำไม
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณป้าข้างบ้านที่เขาเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตของเราค่อนข้างเยอะ มันดูจะไม่ใช่เป็นผีหรือว่าเรื่องโลกวิญญาณมากขนาดนั้น ดูจะเป็นเรื่องที่ชวนให้ขนลุกซะมากกว่า ก็อยากให้ทุกคนลองมาติดตามหาคำตอบไปด้วยกันว่า สุดท้ายแล้วคุณป้าเนี่ยเขาทำทุกอย่างไปเพราะอะไรคะ
เพราะฉะนั้นแบบต้องมาฟังกันเองแล้วคุณผู้ชมเนี่ยตัดสินเองด้วยวิจารณญาณ
รอฟังเรื่องราวสุดลี้ลับได้ในมหาชนทอล์กรายการเสียงจากหลุมคืนนี้เวลา 21 นาฬิกาทาง YouTube และ Facebook Ch7HD และทาง BUGABOO.TV ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ